ทำไม ชิดขวาไปชิดขวาไปชิดขวาไป ชิดขวาไปชิดขวาชิดขวาไปดู รอ รอรอรอไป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 
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรดัง
อยากสนุกก็รอ อยากสนุกก็รอ ค่อยกดลงไปทีเดียวแล้วพูดเลย อุ้ย โอ้โห
ขอโทษ
นิดหน่อยไม่เป็นไร ของนี้ต้องเจอแล้ว เบาเบา เอออย่างนั้นแหละพอไม่มั่นใจก็เบรกก่อนแล้วค่อยขยับ มึงอย่าไปหัวเราะมันดีมันไม่สร้างความมั่นใจให้มันสำคัญตรงนั้น
ขอโทษ เหมือนตอนหัวเราะไอ้พอที่มันไอ้ อะไรนะจังเกิลรูทคว่ำอ่ะ ในใจก็แบบเป็นห่วงนะแต่อีกใจก็แบบตลก กูบอกว่าให้กำเบรกไว้กำเบรกไว้
เด็กมันมั่นใจอ่ะนั้นถูกแต่อันนี้มันไม่มั่นใจอยู่เข้าใจป่ะมันกำลังมีความภาวะพะวงกลัวเราต้องสนับสนุนมันดีแล้วขับดีแล้วเลี้ยวดีแล้วไม่มั่นใจเบรกงั้นดีแล้ว
ไอ้เหี้ย
จิตวิทยาที่รัก เร่งหน่อยเร่งหน่อยดิทิ้งห่างแล้ว อย่าปล่อยมือจากแฮนด์นะว่าเราเจอพวกเนี้ยยอมเจ็บยอมชนไปเดียวปลอดภัยกว่าเยอะเบรก
โอ้โหยัดเข้ ตรงไปเปล่า
ตรงไปตรงไป
หรือขวาวะ
ตรงไปตรงไป
ตรงตรง นี่มันทะเลทรายชัด
นะจำไว้อย่าปล่อยมือจากแฮนด์สำคัญ เบรกเบรก พันรอก่อนพันรอก่อนรอก่อนรอก่อน เอากดไปรูดเดียวเลยรูดเดียวเลย
เร่งเลยแบบ
ปูดเลยปูดเลย
ไม่ต้องเบรกอ่ะ
แล้วค่อยไปเบรกกันตอนชนนั่น เย้ยเย้ยไป
กูเสียวต้นไม้ต้นนั้นชิบหาย
ไป ไปแล้วปูดเลย
โอ้โห ข้างหน้ามองไม่เห็นอะไรเลยนะ ที่รักอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นอยู่ทางนี้
อะไร เฉยดิ
ตัวเองเดี๋ยวเขาโต
ผมว่าคนไม่รู้ประมาณ ก็เนี่ยโอเคไม่ติด
ตัวเองเดี๋ยวเขาจะตก ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ไม่กลัว กลัวไหม
กลัวดิ กลัวมือถือตัวเองมันจะร่วงเนี่ย น้องหนูซ้อนมั้ง
ที่เดิมเหรอ อ๋ออยากได้ป่ะ ลุกเลย ลุกเลย แพ้ไปปิดหลังพัน กล้องดับเลยกล้องโปร ไม่รอนะ ถ้าช้าเดี๋ยวไปรับ